คุณปู่ไพวงษ์โพสต์ภาพร่วมอาลัยคุณพ่อแอฟทักษอรพร้อมให้กำลังใจหลานสาว เรียกว่าเป็นวันที่สุดเศร้าแต่ก็ได้กำลังใจอย่างล้นหลามสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ได้สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์หลังจากรักษาอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งมาหลายปี โดยวันนี้เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ได้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรม ที่ศาลา ยี่สิบสาม ณ วัดธาตุทอง โดยบรรยากาศในพิธีนั้นมีญาติคนสนิทคนบันเทิง ได้ทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก รวมถึงคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ก็ได้มาร่วมงานแสดงความเสียใจด้วย โดยมาพร้อมลูกชายอดีตสามีของแอฟ สงกรานต์เตชะณรงค์และน้องชายภูผา ล่าสุดปู่ไพวงษ์ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหลานสาวน้องปีใหม่ และอดีตลูกสะใภ้พร้อมแคปชั่นอาลัยว่า ไว้อาลัยคุณตาอนุสรณ์คุณตาลาปีใหม่ไปสวรรค์แล้ว งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอาลัยและแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ